ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีก นะครับเนาะพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของปู่ห้าเจ็ดแปดต่ออีกนะครับเนาะ ครับเอาก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันศุกร์ ที่สามพฤศจิกายนหกหกนะครับ ลาวพัฒนาออก หนึ่งสองสอง สองสองสี่ ครับส่วนเลขล่างก็ออกสองสองนะครับเนาะ ครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ไปโชคไปหมานพ่อแต้มก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ ใครบ่โชคบ่หมานก็ตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่หกนี้นะครับ นี่ครับ วันศุกร์ที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกหกลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับเพียตัวกันพี่ครับ กันเบิ้ลกันเป่าศูนย์ศูนย์หกหกสองสอง ปรากฏว่าสองสองกับเข่าเนาะครับเนาะ ครับเข่าสองสอง นะครับส่วน นี่ก็บ่เข่า นะครับเนาะ เอาเมื่อนี้พ่อแต้มเราตามต่ออีกนะครับ ตามต่อปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ สัตว์ปะครับ วันจันทร์นะครับเนาะ วันจันทร์ที่หก ที่หก พฤศจิกายน สองห้าหกหกครับ ครับลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดครับ ครับ บนล่างวิ่งรูดนะครับ บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับหกนะครับ เป็นมั่วๆ แต่ว่าหนึ่งกับหกปูเพิ่นบ่ บ่ได้เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ จับคู่ จับคู่มานำกันนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับ สองหก สองเจ็ด ครับสี่หางคือเก่านะครับ กันเบิ้ลนะครับ กันเบิ้ลกันเป่าไว้เนาะครับเนาะ ก็มี สามสาม ศูนย์ศูนย์ เก้าเก้า แถมท้ายด้วย สี่ โอสาม สามสี่ ระวังครับระวังตัวสุดท้ายนี่ <laughs> เรียกปูเคยออกตัวสุดท้าย นะครับ ตามโปรแกรมสังเกตมานี่สองงวดแล้วเด้ออกจากตัวสุดท้ายมูนี่ แปลกมูนะครับเนาะตัวนี้เรียกสามสี่นี่ ครับวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายนสองห้าหกหกเนาะครับเนาะลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด ครับบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับหกนะครับ จับคู่ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองหกสองเจ็ดนะครับเนาะ ครับปูเพิ่นบ่เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่ง หนึ่งกับหกที่มานำกันมา ส่วนตัวกันเนาะครับเนาะกันเบิ้ลกันเป่าก็มีสามสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้า สามสี่แปลกหมู่นะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไว้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะ กลับตัวไว้นำนะครับ เอา พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ครับที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอางวดวันที่จันทร์นี่พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆอีกเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับเอาไผโศกไผมันงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะครับเนาะ ครับไผบ่โศกบ่มันเฮาก็มาตามกันต่ออีก วันจันทร์ที่หกนี้เนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม เอาเข้ามาแล้วกันมากันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บ อย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภ เอาขอให้โชคโชคมันมานกันกับปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม